Next Gen Ford Everest ตัว Sport Special Edition มาพร้อมเครื่องดีเซล เติมได้ถึง B20 และตกแต่งสีดำรอบคัน สปอยเลอร์หลังสีดำล้อ Alphard Black นะมีการ trim สีแดงได้เรื่องของชุดแต่งที่ Official มาจาก Ford เลย อาจจะไม่ได้ลื่นที่สุดนะ แต่ไม่ได้หน่วงอะไร เป็นรถ PPV ที่กระจกค่อนข้างใหญ่เบาะแถว 3 ถ้าตัวเล็กๆ เบาะด้านหลังเขาเนี่ยพับเรียบไปแบบนี้ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ Cokey P อยู่กับ Next Gen Ford Everest ตัว Sport Special Edition นะครับ 1,619,000 บาทนะครับ เรียกได้ว่ารถคันนี้เพิ่งเปิดตัวไปเลย แล้วก็จริง ๆ คันนี้เขาเอาพื้นฐานคือตัว Everest Sport ที่บวกตัว Pack B เพิ่มเติมความปลอดภัยไปเนี่ยมาบวกราคาอีก 39,000 ได้การตกแต่งที่มันจัดเต็มมาจากโรงงานในมุมมองผมนะ ผมว่าอันนี้เท่เลย มีหลาย ๆ จุดเหมือนกันที่ต้องชื่นชมว่าถ้าซื้อไปผมอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนเลย แล้วก็ได้ออปชันที่มันเพียงพอในการใช้ แม้ว่าความ full ของระบบ system แล้วก็ความเต็มของออปชันเขาเนี่ยอาจจะไม่เท่ารุ่นพี่อย่างตัวไทเทเนียมนะครับอย่างตัวแพลตินัมหรือตัว Wildtrak ที่เขาราคาแบบ1.7 ล้าน 1.9 ล้าน 2 2 ล้าน 2อะไรไปประมาณนั้น แต่ผมมองว่าถ้าเกิดซื้อมาใช้งานทั่วไปเนี่ยน่าจะเพียงพอประมาณหนึ่งเหมือนกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราพาชมเจาะลึกรอบคันว่างบประมาณ1.6 ล้านเนี่ยคุณได้ตัว Special Edition เนี่ยเพียงพอในการใช้ไหมได้อะไรไม่ได้อะไรแล้วก็ถ้าเกิดเทียบกันกับในตลาดนะตอนนี้มีรุ่นไหนที่สามารถเทียบได้อย่างชัดเจนมั่งนะครับเดี๋ยวผมพาไปเปรียบเทียบให้ฟังนะก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย ก่อนจะไปดูรีวิว Ford Everest Sport Special Edition วันนี้ผมได้กล่องลับมานะครับต้องบอกกันเลยว่าไม่ใช่ iPhone นะที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆนะหรือว่าไม่ใช่แกดเจิตใดๆเลยนะครับวันนี้ผมมากับการ Unboxing กล่องประกันรถยนต์งงอะดิทำไมถึงเรียกว่ากล่องประกันรถยนต์นะครับต้องเล่าแบบนี้แล้วกันว่าครั้งนี้เนี่ย Allianz อยุธยานะครับเขามาพร้อมคอนเซปต์นี้เลยตรงไปตรงมา ทำไมประกันรถยนต์ถึงสำคัญล่ะคุณผู้ชมนะต้องพูดอย่างนี้แล้วกันว่าถ้าเกิดคุณขับรถอยู่ดีๆน้ำมันหมดต้องหาคนมาเติมน้ำมันให้ต้องเรียกพี่วินนะซื้อน้ำมันให้หน่อยอะไรแบบนี้ก็คงจะไม่สะดวกเท่าไหร่นักหรือถ้าเกิดคุณใช้รถใช้ถนนอยู่แล้วก็รถเสียขึ้นมาคุณก็ต้องจอดข้างถนนนะครับแล้วก็รอคอยช่างเป็นชั่วโมงเลยกว่าจะมีรถยกมาหรือท้ายสุดเวลาไปห้างสรรพสินค้ากลับมาที่รถเจอเพื่อนข้างๆเนี่ยเปิดประตูใส่เป็นรอยมีรอยขีดข่วนคุณก็ไม่สบายใจและถูกต้องไหมทุกเหตุการณ์ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยล้วนทั้งเสียเวลาเสียเงินและก็เสียอารมณ์มากๆเลยถูกต้องไหมคุณผู้ชมลองคิดดูว่าถ้าเกิดมีประกันรถยนต์เนี่ยนะฮะที่มีบริการครบครอบคลุมเลยทั้งซ่อมทั้งบริการเติมน้ำมันนะครับทั้งยกรถทั้งรถสไลด์หรือแม้กระทั่งเคลียร์ค่าใช้จ่ายทั้งหมดน่าจะอุ่นใจในการใช้งานไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวซึ่งแน่นอนอย่างที่เล่าไปผู้ชมว่าประกันรถยนต์ Allianz อยุธยาเขามาพร้อมคอนเซปต์ตรงไปตรงมาเดี๋ยวเราไป unbox ดีกว่าซึ่งก่อนจะ unbox เนี่ยเขาก็มีเงื่อนไขมาให้ผมด้วย ให้มากระดาษใบนี้เลย 1. ดึงแถบเงื่อนไขออกมาอ่าน 2. หารหัสลับไขกุญแจ 3. ปลดล็อกกล่อง 4. Enjoy กับไอเทมสุดพิเศษ ด้านไหนดึงแถบตรงนี้เลย ประกันรถยนต์ชั้น 1 จาก Allianz อยุธยา ประกันภัย คุ้มครองครบรถสูงสุด 5,000 บาท แต่ต้องมีประวัติดีไม่มีเคลม และมาพร้อมใบเตือนต่ออายุบริษัทประกันภัยเดิมด้วย อุ่นใจด้วยบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ตลอด 24 ชั่วโมง ให้บริการโดยบจก AWP Services ประเทศไทยทั้งนี้เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด นี่ชัดเจนไหมท้ายสุดนี่เก่งมากที่คุณอ่านมาถึงตรงนี้ รหัสปลดแล็กเอ้ย รหัสปลดล็อกถูกแล้วนะฮะ คือ 999 Allianz อยุธยาตรงไปตรงมา ปลดล็อกตามที่เขาบอกเนอะ999 รอสักครู่ 9 9 9 ถอดได้พอดี นี่กุญแจแบบแน่นหนามาก ยูนิดิตผ่านด่านแรกมาแล้วเรายังมีอีกหลายสิ่งดีๆ พร้อมเงื่อนไขอีกเล็กน้อย ที่เราอยากบอกคุณอย่างตรงไปตรงมานี่ภายในกล่องเนี่ยก็จะมีของเดี๋ยวผมไล่ฟังทีละอย่างเลย ชิ้นแรกบัตรเติมน้ำมัน น้ำมันหมดไม่ต้องเครียด Allianz อยุธยานะฮะส่งพี่ช่างมาเติมไม่ถึงที่เลยนะครับและแน่นอนที่บอกเมื่อมีประโยชน์ก็ต้องมาพร้อมเงื่อนไขที่ทุกคนต้องอย่าลืมอ่านเนาะเงื่อนไขเลยคือเติมได้ไม่เกิน 5 ลิตรต่อครั้ง แล้วก็ไม่เกิน 2 ครั้งต่อปีนั่นเองนะฮะเพื่อให้ไปถึงปั๊มที่ใกล้ที่สุดนั่นเอง อย่างที่ 2 ปากกาแต้มสีรถยนต์นั่นเอง หมายความว่า Allianz อยุธยามีบริการซ่อมรอยขีดข่วนเล็กๆ เสร็จภายใน 24 ชั่วโมงเลยนะฮะและก็แน่นอนก็ต้องมาพร้อมเงื่อนไข ขอแค่มีความเสียหายไม่เกิน 3 แผลนะครับแล้วก็ไม่บุบไม่ยุบไม่โกง หรือเสียหายจนต้องเปลี่ยนอะไหล่ ฮัลโหลพี่ครับ รถเสีย <laughs> โทรศัพท์ของเล่นนี่คืออะไร หมายความว่าเวลารถเสียกลางทาง คุณแค่โทรหา Allianz อยุธยา เงื่อนไขเลยคือ รับบริการยกรถ รถลากจูง ระดับมาตรฐาน 1 ครั้งต่อปีสำหรับ 50 กิโลเมตรแรกเนาะแต่ถ้าเกินจากระยะทางที่กำหนด เราจะแจ้งคุณก่อนเพื่อให้คุณตัดสินใจ ส่วนในกรณีน้ำท่วมนะฮะเราจะนำรถท่านไปไว้ยังที่ปลอดภัยไม่ต้องกังวล นี่คือประกันรถยนต์ชั้น 1 จาก Allianz อยุธยา คุ้มครองครบลดสูงสุด 5,000 บาทเลย แต่ต้องมีประวัติดีไม่มีเคลมนะฮะแล้วก็มีใบเตือนต่ออายุจากบริษัทประกันภัยเดิมด้วย อุ่นใจด้วยบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด และนี่แหละที่เขาเรียกว่าตรงไปตรงมา เราจะได้ไม่ต้องไปลุ้นนะครับหน้างานว่าเฮ้ยซื้อประกันรถยนต์ทั้งทีเนี่ยนะฮะจะเจออะไรบ้าง เน้นย้ำอีกทีหนึ่งซื้อประกันรถทุกครั้งอย่าลืมอ่านเงื่อนไขก่อนนะครับจะได้อุ่นใจ และนี่คือ Allianz อยุธยา ประกันรถยนต์ที่ตรงไปตรงมาครับผม เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเราไปชมรีวิวกันเลยดีกว่าครับ นี่ผู้ชมเพิ่งเปิดตัวเลยนะฮะ จริงๆ ภายในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยผมก็พา preview ไวๆแล้วแต่พอครั้งเนี่ยยืมมาแบบจัดเต็ม เดี๋ยวพาเจาะลึก แล้วก็อีกคลิปหนึ่งจะพาไป POV ด้วยนะครับ ก็ด้านหน้าของเรา Next Gen Ford Everest ตัว Sport Special Edition 1,619,000 บาทนะครับทำตลาดด้วยกัน 2 สี สีขาว Snowflake White Pearl คันนี้นะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีอลูมิเนียมเมทัลลิกเป็นสีเงิน แต่ทั้ง 2 สีเนี่ยก็จะตกแต่งแบบนี้เหมือนกันหมด คือเป็น trim ดำรอบคันผมว่าเท่ดี อันนี้แล้วแต่ความชอบแหละนะอยากได้clean clean อยากได้ที่เน้นขับนะเส้นสายตัวถังรถก็เลือกสีเงินก็ได้นะครับ แล้วเล่าแบบนี้หน่อยละกันนะครับว่า Everest Sport เนี่ยทำไมหลายๆคนชื่นชอบกัน เพราะว่าเขาเป็น PPV ที่มาพร้อมเครื่องดีเซล 2.0 โบเดียวนะฮะแล้วก็ได้เรื่องของออปชันประมาณนึง แต่อาจจะยังไม่เต็มเท่ารุ่นพี่อย่างพวก Titanium Wildtrak หรือ Platinum ที่ราคาเขาแบบ1.7 ล้าน 1.9 ล้าน 2 ล้าน 2อะไรประมาณนั้น แต่ผมมองว่าด้วยความที่เขายกตัว Sport Pack B เนี่ยมาตกแต่ง Special Edition เนี่ยเรื่องระบบความปลอดภัยก็ให้มาค่อนข้างครบประมาณหนึ่งอยู่แล้ว เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับว่าแตกต่างจากตัวท็อปๆอย่างไรและไม่ได้อะไรบ้าง และสิ่งที่คุณได้และคุ้มค่าในมุมผมเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับก็อย่างที่เล่าไปว่าราคา 1,619,000 บาท ก็บวกมาจากตัวสปอร์ตบวก Pack B ไปเนี่ยแค่ประมาณ 39,000 เอง ได้เรื่องของการตกแต่งรอบคันจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับโอเค ทีนี้ก่อนจะไปเจาะลึกกันเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าตัว Sport Special Edition เนี่ยนะครับคุณจะได้อะไรบ้าง อย่างแรกเลย คุณได้ลายล้อแบบนี้นะเป็นล้อ Alphard Black นะมีการ trim สีแดงด้วย แล้วก็เป็นล้อที่ผมมองว่าเท่ดีนะพออยู่กับตัวถังแบบนี้กับการตกแต่งดำขาวแบบเนี้ยลงตัวเลย เพิ่มสัญลักษณ์ Everest บนฝากระโปรงนะฮะแล้วก็หลังคาสีดำ Black Roof สปอยเลอร์หลังสีดำตกแต่งสีดำรอบคัน แล้วก็อย่างที่เล่าไปว่าคันนี้บวกราคาจากตัว Sport Pack B เนี่ยแค่ 39,000นะครับเรื่องการรับประกันคุณภาพตัวรถนะครับรับประกันนาน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรแล้วก็ชุดแต่ง Adventure Pack เนี่ยรับประกัน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคุณสบายใจได้นะได้เรื่องของชุดแต่งที่ Official มาจาก Ford เลย ก็หลักๆ เดี๋ยวเราจะพาเจาะลึกกัน เรื่องการตกแต่งเนี่ยอาจจะดูไม่เยอะเอเวอเรสต์สีดำล้อดำแล้วก็ครึ่งบนเป็นสีดำอะไรประมาณนี้นะแต่ผมมองว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้คิดจะแต่งเองอะไรเยอะ แบบนี้จบเหมือนกันนะ ติดฟิล์ม Hi-Kool รอบคันสวยๆนะครับจบเลยนะ3บานหน้า 40 3บานหลัง 80 อะไรแบบเนี้ยหรือถ้าเกิดคุณอยากได้ความเท่ๆก็ 60 รอบคันหรือ 80 รอบคันถ้าคุณขับได้นะครับก็ประมาณนี้ละกันอ่ะนี่คือ Next Gen Ford Everest พื้นฐานคือตัวสปอร์ตอย่างแรกเลยที่คุณสังเกตได้นะครับความที่เขาอาจจะยังไม่ครบเท่ารุ่นพี่ ไฟหน้ายังเป็นตัว Multi Reflector LED แบบนี้ ยังไม่ใช่ LED เต็มระบบนะครับแต่ Daylight เป็นทรง C เหมือนกันนะครับไฟหน้าเป็นสีขาวเนาะซึ่งเขาจะ Reflector คือสะท้อนออกมา เดี๋ยวผมไปลองขับ POV กลางคืนให้ดูด้วยนะครับว่ามันสว่างเพียงพอไหม ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดปกติ กระจังหน้าตรงนี้คือตัวสปอร์ตปกติเลยนะครับเป็นสีดำเงา ดีไซน์3มิติยื่นออกมาแบบนี้ ผมมองว่าสวยนะจุดแรกด้านหน้าความเป็น Special Edition นะได้อักษร Everest บนฝากระโปรงแบบนี้ เป็นดำด้าน เท่ดี โลโก้ Ford ขนาดใหญ่ กล้องรอบคันมีมาให้นะครับ จุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนอยู่ตรงนี้ แล้วก็นี่การตกแต่งของเขาเห็นไหมความเป็นตัวสปอร์ตเนี่ย หน้าตาจะดุๆ แล้วก็ลิ้นด้านล่างก็จะเป็นสี gloss black เช่นเดียวกันนะครับส่งมาได้เลยนะฮะ แล้วก็ไฟตัดหมอกเนี่ยเป็นแสงสีขาว Next Gen เนี่ยทั้ง Ranger ทั้ง Everest เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งไฟตัดหมอกเขาเนี่ยทำงานร่วมกันกับตัว Cornering Light หมายความว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้เปิดไฟตัดหมอก แล้วคุณขับตอนกลางคืนเปิดไฟหน้าเนี่ยสมมติคุณหมุนพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายนะครับไฟตัดหมอกด้านซ้ายข้างเดียวติด นะหมุนมาด้านขวาไฟตัดหมอกด้านขวาติด เพื่อเป็นการส่องสว่างด้านข้างให้เราเห็นว่าเฮ้ยจะเลี้ยวไปด้านนั้น มันคือ Cornering Light คันนี้มีมาให้นะชิ้นตรงนี้เป็นสีดำด้าน ลิ้นด้านล่างเป็นสี gloss black นะตรงนี้มีเรดาร์มาให้เพราะคันนี้มี Adaptive Cruise Control Stop and Go แล้วก็เหมือนเดิมเน้นย้ำสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยดูคลิปผม หลายๆคนนะครับซื้อ Ranger หรือ Everest ไปหรือรถรุ่นอื่นๆ คุณเห็นขอบยางตรงนี้ไหมบางคนบอกว่าโหมันดูไม่สวยนะครับแกะออกผมบอกไว้เลยนะรถยกสูงแบบนี้เวลาขับ ขึ้นไฮเวย์ขึ้นโทลเวย์ที่มีลมแรงๆเนี่ยขับความเร็วประมาณหนึ่งมันจะเกิดลมวนอยู่ใต้ท้องรถ ถ้าเกิดคุณไม่มีแผ่นรีดอากาศตรงเนี้ยนะครับรถมันจะมีอาการร่อนๆนะพอมีตรงเนี้ยพอลมมันเจอใช่ไหมนะมันโดนแผ่นนี้เข้าไปมันจะโดนรีดไปด้านล่าง นะครับอันนี้คือประโยชน์นะบอกไว้ก่อนนะแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรนะครับคือไม่ได้ถูกไม่ได้ผิดแต่แค่แจ้งให้ทราบไว้แล้วกันนะฮะแล้วก็จะมีหูลากจูงซ้ายขวาครบเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแนะนำนะไม่ต้องไปถอดหรอกนะเวลาวิ่งทางสูงๆความเร็วสูง มันจะช่วยเรื่องการจัดระเบียบนะอากาศใต้ท้องรถได้ดีประมาณหนึ่ง หลักๆ ด้านหน้าเนี่ยคือตัว Ford Everest Sport เลยนะเพิ่มเติมมาคือตัวอักษร Everest แค่นั้นเอง ซุ้มล้อด้านข้างสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็ล้ออันนี้คือพระเอกหลักของตัว Special Edition ผมว่าสวย นะครับได้ล้อแบบนี้สำหรับผมนะไม่ต้องเปลี่ยนเลย เปลี่ยนยางเป็น AT สวยๆ สักชุดหนึ่งอะแค่รับได้ว่าเวลาวิ่งบนทางคอนกรีตแล้วมันจะมีหอนๆหน่อยอะนะมันเท่ขึ้นเยอะ นะครับได้ยางได้ล้อแบบนี้มาจากโรงงานนะครับสเปคเขาคือ 255 55 R 20 ดิสเบรก4ล้อนะครับช่วงล่างด้านหน้า double wishbone ด้านหลังเป็นตัว Quad Link หรือ multi-link นั่นเอง กรุภายใน Everest ก็คลุมมาให้ เป็นพลาสติกแข็งแบบนี้ มีบังโคลน นะครับให้มาครบครัน แก้มข้างตามสไตล์รถ Everest ที่เป็นตัวโบเดี่ยว ดีไซน์เรียบๆ ไม่ได้มีอะไร และการตกแต่งของเขาตั้งแต่เสา A เนี่ยตรงเนี้ยนะครับจะคลุมขึ้นไปจนถึงหลังคา จะเป็นสีดำด้านทั้งหมด rack อะไรทุกอย่างคลุมทั้งหมดนะครับแล้วก็กระจกมองข้างเป็นสี gloss black กล้องรอบคันนะไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีมาให้ มือจับเปิดประตูก็ทำสีดำมาจากโรงงานเท่เลยแบบนี้นะเป็น keyless แล้วก็รุ่นนี้กระจกมองข้างก็จะใหญ่ตามสไตล์ next gen อยู่แล้วนะครับมี blind spot มาให้ครบ บันไดด้านข้าง built in มาให้ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับขอโทษนะถ่ายเท้าให้ดู เหยียบได้ไม่เต็มนะ แต่มันก็ก้าวขึ้นสบายๆแล้วมันแข็งแรงมาก แล้วก็ครึ่งบนตรงนี้จะเป็นสีดำเลย ตัดกับตัวถังสีขาว ดูล้อด้านหลังนี่ดิสเบรก4ล้อ สเปคเดียวกัน 55 55R 20 ขึ้นมาตรงนี้เป็นตัวกระจกนะสำหรับเบาะแถว 3 เสาอากาศก้านสั้นยังไม่ใช่ shark fin เนาะแล้วก็สปอยเลอร์ตรงนี้เป็นสีดำด้านนะไฟเบรกดวงที่3นะรวมไปถึงไล่ฝ้ากับใบปัดน้ำฝนด้านหลังมีมาให้ครบนะโลโก้ฟอร์ดด้านหลังจะเล็กนิดนึงเพราะว่าเขาดีไซน์ตรงนี้เป็นกรอบของตัวไฟด้านหลังนะครับความเป็นตัวสปอร์ตเนี่ยก็จะได้ไฟท้ายที่เต็มประมาณหนึ่งแต่ยังไม่ใช่ LED เต็มระบบ LED Light Guiding เนี่ยจะเป็นเส้นตรงนี้ถึงบั้งตรงนี้นะครับไฟเลี้ยวจะเป็นการกระพริบแบบปกติ ยังไม่ใช่ LED แล้วก็ตรงกลางเขียนว่า Everest นะมีกล้องมาให้จุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนนะเซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีมาให้ทั้งหมด 4 ตำแหน่งกับโลโก้คำว่าสปอร์ตสีดำด้านนี่เท่เลย กันชนด้านท้ายนะครับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถพร้อมกับทำสีดำด้านยางอะไหล่จะติดตั้งด้านล่าง นี่คือถังน้ำมันนะครับนี่คือยางอะไหล่นะปลายท่อจะเยื้องออกขวาแบบนี้นะด้านหลังตรง Next Gen Ford Everest ตัว Sport นะครับ Special Edition เท่ดีนะ คือผมมองว่าติดฟิล์มเปลี่ยนยางจบเลยอะ่ะ ไม่ต้องไปติดอะไรเยอะนะครับผมว่าแค่นี้ก็หล่อแล้วอะ่ะ หรือบางคนถ้าเกิดอยากจะลุยมากขึ้นติด rack ด้านบนขนของให้มันเยอะมากขึ้น แล้วก็นี่คือด้านข้าง สีขาวก็สวย แต่สีเงินผมว่าจะขับเส้นสายตัวถังได้ดีกว่าสีขาว นะฮะด้านหลังนี่ตามสไตล์เครื่องยนต์ใหม่ของทาง Ford เขาก็จะเป็นดีเซลที่เติมได้ถึง B20 และต้องเติม AdBlue นะแต่ AdBlue ราคาไม่แพงนะครับคืออาจจะดูใหม่สำหรับไทยแต่ที่ยุโรปอะไรเงี้ยเขาใช้มานานแล้ว นะครับเป็นเครื่องยูโรล่าสุดของเขานะยูโร 5 นั่นเองต้องเติม AdBlue เพื่อกรองเรื่องของค่ามลพิษ เคหลักๆประมาณนี้นะครับก็ถ้าดูด้านหลังเนี่ย จะรู้ไหมว่าคือตัว Special Edition ดูจากล้อ หรือดูจากการที่เขาตกแต่งแบบนี้มาให้จากโรงงาน เพราะจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนซื้อ Everest ไปเนี่ยชอบไปแต่งเองนะเอาสติกเกอร์ไป wrap ครึ่งบนเป็นสีดำอะไรแบบเนี้ยอันนี้ไม่ต้อง Ford จัดให้มาจากโรงงานเลย ฝาท้ายนะครับเป็นระบบไฟฟ้านะฮะเปิดจาก กุญแจตรงนี้ก็ได้นี่กด 2 ที หรือกดจากฝาท้ายก็ได้ แล้วก็ Ford เนี่ยก็จะค่อนข้างโดดเด่นตรงที่เบาะด้านหลังเขาเนี่ยไม่ได้ห้อยนะเขาจะเป็นการพับเรียบไปแบบนี้นี่ เห็นนะ พับแบบนี้เลย ยังไงแต่ถ้าเป็นตัวท็อปๆเนี่ยเบาะเขาจะเป็นปรับไฟฟ้าไงอันนี้ไม่ต้องผมว่าบางทีระบบอิเล็กทรอนิกส์มันก็อย่างหนึ่งแหละมันดูพรีเมียมแต่อย่างที่สองใช้งานไปเรื่อยๆนะฮะเวลาจะต้องบำรุงรักษาหรือจะต้องเปลี่ยนมันมีค่าใช้จ่ายสูงกว่า แล้วก็เวลาปรับพับจริงๆมันเสียเวลานะกว่าจะกด กว่าจะลงใช่ไหมเนี่ยดันลงไปจบเลย ยกขึ้นมาตรงนี้นะครับแม่แรงนะปัจแจต่างๆ ในการ service นะครับชุดปะยางฉุกเฉินไม่มีนะ ความเป็น Ford นะเขาก็จะมีโลโก้นี่ที่ดำน้ำลุยป่าอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าจริงๆแล้ว Ford ขายดีที่ออสเตรเลีย คนออสเตรเลียชอบใช้ชีวิตแบบ outdoor กันนะครับ activity นอกบ้านเขาเยอะไฟส่องสว่าง 1 ดวง ฝั่งซ้าย power outlet ปิดไฟฟ้า ทีนี้ไปสตาร์ทรถเปิดระบบไฟให้ดู แล้วเดี๋ยวพาไปดูออปชันภายในกัน ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างจะกระพริบทำงานแบบนี้นะครับ ชุดโคมไฟหน้าเนี่ย ตรงนี้คือ daylight ตรงนี้คือไฟหน้านะ ตรงนี้คือไฟเลี้ยว ด้านล่างคือไฟตัดหมอก ด้านหน้าตรงของ Next Gen Ford Everest ตัว Sport นะ Special Edition จะประมาณนี้เลย ก็ทรงดีนะมาจากโรงงานเลยด้านหลังตรงจะประมาณนี้เวลาขับตามตอนกลางคืนนะครับ LED Light Guiding เนี่ยจะเป็นบ้างนะฮะด้านล่างคือไฟตัดหมอกซ้ายขวามีมาให้ ส่วนไฟเลี้ยวจะเป็นการกระพริบแบบปกติ น่าจะชัดเจนกันเนาะโอเคไปดูภายในกันต่อดีกว่า เปิดประตูออกมานะครับตัว Everest Sport Special Edition เนี่ยก็จะเน้นการตกแต่งที่เป็นโทนสีดำแผงประตูตรงนี้เป็นหนังสังเคราะห์นุ่มๆนะปุ่มล็อกรถปลดล็อกตรงนี้เป็นงานไม้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นหนังสังเคราะห์หนังสังเคราะห์จะมีแค่ด้านล่างที่เป็นพลาสติกแข็ง มือจับก็จะเป็นสไตล์ Next Gen นะบีบเพื่อเปิด กระจก ลง one step แค่คนขับกับผู้โดยสารตอนหน้าเท่านั้น one step คือกดทีเดียวแล้วลงแล้วขึ้นแบบเนี้ยเนี่ย นะครับส่วนด้านหลังไม่มีแต่เป็นกระจกหน้าต่างไฟฟ้าทั้ง4บาน นะครับที่ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าตรงนี้มีทั้งให้ทั้งหมดนะฮะแล้วก็ลำโพงคันนี้ยังไม่ได้เป็น B&O เหมือนพวก Raptor หรืออะไรนะครับเป็นแค่ลำโพง8ตำแหน่งแค่นั้นทางด้านเบาะนั่งก็จะเป็นทรงบึกบึนแบบนี้เป็นหนังสังเคราะห์นะครับ stitching สีดำนะเป็น2 texture เป็นหนังสังเคราะห์แล้วก็เป็นหนังลูๆซึ่งลองนั่งมาแล้วนะฮะผมว่าคนตัวใหญ่ก็นั่งสบายเบาะปรับไฟฟ้าเข้าออก เอน ขึ้นลง6ทิศแล้วก็มีตัว ergonomic ด้วยคือรับตรงสรีระนะครับ lumbar ด้านล่าง ที่พักเท้าแป้นเบรกแป้นคันเร่ง นะที่เปิดฝากระโปรงจะอยู่ฝั่งซ้ายตามสไตล์ฟอร์ดนะขึ้นมาตรงนี้เป็น layout ของการ setting ไฟหน้าไฟหน้า auto ปรับแสงสว่างหน้าจอองศาที่จะต้องปรับเองเพราะเขายังไม่มี auto leveling นะครับตัดหมอกหน้าตัดหมอกหลังเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะฮะแล้วก็ตรงนี้ผมชอบมากคือ ที่วางแก้วมันมีประโยชน์จริงนะในบ้านเราอะทุกคนต้องกินกาแฟนะมีทั้งซ้ายและขวาและตรงกลางก็ยังสามารถวางแก้วได้อีกที่วางแก้วด้านหน้าก็4และถ้าไม่รวมประตูนะ4ตำแหน่งและด้านบนเป็นงานไม้นะตรงนี้เป็นช่องแอร์ตรงนี้เป็นพลาสติกแข็ง แต่ขอบด้านนอกเนี่ยจะมีความนุ่มๆนิดนึงนะมือจับเพื่อเข้ารถยนต์ดึงขึ้นตัวรถยนต์พวงมาลัยเป็นหนังแบบนี้นะ3ก้านทรงสปอร์ตท้ายไม่ตัดฝั่งขวาปรับหน้าจอฝั่งซ้ายปรับพวกระบบ safety Adaptive Cruise Control Lane Keeping นะเพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงอะไรอยู่ตรงนี้ทั้งหมด นะครับแล้วก็ตะเข็บเป็นสีดำนะมี grip มาให้นะฝั่งนี้คือไฟเลี้ยวแล้วก็ปุ่มสตาร์ทรถอยู่ด้านนอก คือมานั่งป๊าบปิดประตูลองฟังเสียงนะว่าแน่นไหม เปิดปิด โอเคนะครับล็อกรถ เข้ามานั่งข้างในนี่นะฮะก็จะเป็นสไตล์ next gen น่ะคือดีไซน์เป็นแบบสมมาตรแนวตั้งแล้วก็แนวนอนผสมกันนะครับโดยความเป็นสปอร์ตอ่ะ พลาสติกขึ้นรูปสีดำตรงนี้เป็นหนังนะตรงนี้เปิดได้วางของได้1 layer ด้านล่างงานไม้เก๊ะ เก๊ะไม่ soft ตรงนี้ที่วางแก้วมีมาให้เหมือนกัน นะฮะ แต่งานประกอบผมว่าโอเคเลยแน่นหนาดีจอนะฮะก็จะเป็นจอที่ใหญ่ประมาณหนึ่งต้องบอกงี้เพราะว่า Everest แล้ว Ranger เนี่ยทั้งจอตรงกลางกับจอคนขับเนี่ยจะมีหลายสเปคสำหรับตัวเนี่ยตัว Sport Special Edition เนี่ยนะครับก็จะมาพร้อมจอขนาด 12.1 นิ้วนะรองรับ Apple CarPlay Android Auto ไร้สาย แล้วก็ลำโพงเนี่ยเป็นแบบ 8 ตำแหน่ง ซึ่งจอก็เป็นตัว Sync 4A ที่เวอร์ชันใหม่ล่าสุดแล้วอะใช้งานถามว่าลื่นไหมมันก็อาจจะไม่ได้ลื่นที่สุดนะแต่แค่ไม่ได้หน่วงอะไรเนี่ย นะ แล้วก็แอร์แยกโซนซ้ายขวามีมาให้นะครับ กดกล้องดู นี่คือตำแหน่งของด้านหน้า นี่คือ Bird Eye View นะครับ ดูด้านหน้าอย่างเดียว อ่ะ ก็แค่นี้ตรงนี้ปิดไป ดูมุมโค้งด้านหน้าก็จะเป็น wide แบบนี้เห็นทั้งหมด นะครับ มุมด้านหลัง ด้านข้าง อ่ะ เปิดดูได้เห็นไหม กล้องก็ ไม่ได้ชัดแจ๋วอะไร เพราะว่าสมัยนี้ต้องพูดตรงว่า พอเจอรถพี่จีนเข้ามา จอชัด กล้องชัดทุกอย่างเลยมันเลยทำให้มาตรฐานของกล้องในรถยนต์ประเทศไทยเปลี่ยนไปเหมือนกันนะ คือสมัยก่อนถ้าพูดแบบเนี้ยผมว่าชัดแล้ว แต่พอไปเจอรถจีนสมัยเนี้ยโอ้โหมันโดนเขาเล่นเนี่ย นะครับ ก็ต้องยอมรับกันไปนะแต่ถามว่าจอมีปัญหาไม่มี องศาอาจจะตั้งๆนิดนึงอาจจะต้องปรับตัวเวลามองนะครับ ด้านล่างเขาจะแบ่งเป็น layout ของการปรับแอร์อุณหภูมิซ้ายขวา ด้านล่างตรงนี้ก็สามารถปรับตัวอุณหภูมิที่เป็นแบบปุ่มข้างนอกได้ นะอันนี้คือ volume นะแล้วก็แรงลมแอร์ปรับตรงนี้ไฟฉุกเฉิน ด้านล่างมี wireless charge มาให้ USB A1 C1 แล้วก็วางของได้เล็กๆนะครับตำแหน่งเกียร์เป็นแบบนี้เลยคันนี้เกียร์6 speed เหมือนเดิม Ford เนี่ยชอบให้เปลี่ยนเกียร์ตรงหัวเกียร์อย่างเงี้ยต้องบีบเอาแล้วแต่ความสะดวกนะครับเกียร์ P เกียร์ R กล้องรอบคันติดนะครับซึ่งกล้องอันนี้ก็หมุนนะครับมีเส้นนำสายตามาให้นะฮะ เกียร์ N เกียร์ D เกียร์ M เบรกมือไฟฟ้า นะครับแล้วก็อันนี้คือ idling Auto Brake Hold นี่ต้องเปิดปิดจากหน้าจอนะเขาไม่มีปุ่มแยกออกมานะ เนี่ย Auto Brake Hold คุณจะต้องไปเปิดปิดที่หน้าจอนี่ Auto Hold เห็นไหม เปิดปิดเอาตรงนี้นะครับแล้วก็ตัว Parking นี่จะกดดูระบบช่วยจอดก็จะมีสัญญาณเตือนระยะจอดแค่นั้นเองนะครับเพราะยังไม่ได้มีระบบถอยออโต้แล้วก็ traction control ตรงนี้ก็เป็นปุ่มปกติเพราะในตัวขับ 4 มันจะเป็นตัวปุ่ม terrain management นะพอใช้ layout เดียวกันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับและสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเลยคือ Everest กับ Ranger เนี่ยนะฮะคุณจะได้ USB Type A ช่องตรงนี้ไว้ติดกล้องบันทึกภาพ จะได้ไม่ต้องเดินสายไฟแงะหลังคาได้แบบนี้เลย กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ ไฟส่องสว่างภายในเป็นสีแบบนี้ แล้วก็กล่องเก็บแว่น ที่บังแดด มีกระจกมีไฟคนขับ มีกระจกมีไฟ หน้าจอมาตรวัดนะครับเป็น 8 นิ้วนะฮะก็เป็นดิจิตอลตรงกลางฝั่งซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็นการแสดงผลแบบปกตินะฝั่งซ้ายอุณหภูมิหม้อน้ำฝั่งขวานะมาตรวัดถังน้ำมัน สามารถปรับหน้าจอจากพวงมาลัยฝั่งขวาตรงนี้ได้ ข้อมูลการเดินทาง อัตราบริโภคน้ำมันทริปนู่นนี่นั่นนี่ปรับได้นะครับการตั้งค่าการซ่อมบำรุงรถยนต์ก็เป็นภาษาไทยที่ 100% แล้วแหละ นะครับฝั่งซ้ายระบบปัดน้ำฝนนะมีอัตโนมัติมาให้ ฝั่งขวาไฟเลี้ยว แล้วก็พวงมาลัยจะประมาณนี้เมื่อกี้พาดูแล้ว ปรับกี่ทิศ ก้านอยู่ด้านล่างตรงนี้นะ ดึงลงมาขึ้นลง เข้าออก 4 ทิศ การนั่งผมว่าก็โอเคนะ เป็นรถ PPV ที่กระจกค่อนข้างใหญ่นะกระจกด้านหน้าใหญ่ โดยเฉพาะกระจกมองข้างเนี่ยเต็มตาดีผมชอบนะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็นั่งสบาย คือไม่ต้องรีวิวอะไรเจาะลึกเยอะนะฮะ Everest เราขับมาทุก trim แล้ว แต่พอดีอันเนี้ยเป็นตัวสปอร์ตที่เขาตกแต่ง Special Edition เดี๋ยวเราพาไปดูออปชันกันต่อดีกว่านะว่าด้านหลังเขาเป็นออปชันยังไงบ้าง แต่คันนี้ไม่มีซันรูฟนะ ก็ดีผมไม่ค่อยชอบซันรูฟอยู่แล้ว เปิดประตูมานะครับ องศาของตัว Everest Sport นะ Special Edition ก็จะได้การเปิดประตูประมาณนี้ ตรงนี้เป็นวัสดุหนังสังเคราะห์นะ ตรงนี้เป็นพลาสติกแข็ง กระจกลงสุดไหม ลองให้ดู ลงสุด 100% นะแต่ไม่มี one step นะครับส่วนเบาะหลังเนี่ยก็เป็น texture เดียวกันกับเบาะตอนหน้านะฮะเป็นหนัง2 layer นะแล้วก็มี ISOFIX ติดตั้ง car seat ที่เท้าแขน มีที่วางแก้วแบบนี้ ตัวปุ่มควบคุมแรงลมแอร์แล้วก็ USB A1 C1 ซึ่งช่องแอร์เนี่ยจะอยู่ด้านบนนะแบบนี้เลยแถว 3 ก็มี ถ้าเกิดจะขึ้นเบาะแถว3เนี่ยคุณก็สไลด์ นะครับมีก้านสไลด์ นะหรือคุณจะดึงตรงนี้ก็ได้นี่เพื่อให้เขาสไลด์มา แล้วคุณก็ขึ้นเบาะแถว 3 พอดีตอนนี้เบาะแถว 3 พับอยู่นะครับก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่พูดตรงๆว่าเบาะแถว 3 ถ้าตัวเล็กๆหน่อยอ่ะ140 150 นั่งได้ แต่สำหรับผมก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แล้ว นะโดยเฉพาะถ้าเกิดคนสูงมากกว่านี้อาจจะแบบอึดอัดเลยนะครับก็หลักๆประมาณนี้ ทีนี้ลงลึกเรื่องระบบ safety ความปลอดภัยดีกว่านะครับ คันนี้ก็มาพร้อมระบบ ABS EBD ESP Traction Control HLA ROM นะครับแล้วก็ระบบควบคุมรักษาระยะห่างความเร็วจากคันข้างหน้านะ Adaptive Cruise Control Stop and Go Lane Keeping Assist ก็มีมาให้ ระบบเปิดไฟสูงอัจฉริยะมีมาให้ แต่แค่ยังไม่มี Auto Leveling นะระบบช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนนนะฮะระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยควบคุมรถหลังจากการชนแล้วนะฮะแล้วก็ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทางนะ Lane Departure Warning อันนี้คือไม่ใช่ Lane Keeping นะ แจ้งเตือนก่อนถ้าเกิดเรานะครับไม่อยู่ในเลนเนาะแล้วถ้าเกิดเราออกอีกทีหนึ่งไม่เปิดไฟเลี้ยวเขาก็ดึงกลับให้ Blind Spot มีมาให้ Rear Cross Traffic Alert มีมาให้ กล้องรอบคัน 360 องศา ระบบป้องกันการชนเมื่อถอยหลังนะครับหมายความว่าถ้าเกิดคุณถอยออกจากช่องแล้วมีรถมาเนี่ยนะฮะเขาจะเบรกให้อัตโนมัตินะ แล้วก็ Airbag คันนี้ 7 ลูกนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังมีมาให้ครบ ด้านหน้าเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์มาให้ 4 ตำแหน่ง ด้านหลังมีมาให้ 4 ตำแหน่ง ทีนี้เราไปดูนะขุมพลังกันต่อดีกว่าเอเวอเรสต์คันนี้สเปคเป็นไงปะคันนี้เนี่ยเวลาคุณ เปิดฝากระโปรงเนี่ยคุณจะต้องอ้อมมา ฝั่งตรงนี้ นี่ แบบนี้ โดยรถคันนี้ยังไม่ได้มีนะฮะตัวโช้คค้ำฝากระโปรงหน้านะก็ย้อนเล่าความกลับไปตั้งแต่ที่เขาเปิดตัว Next Gen แรกๆอะนะครับก่อนที่เขาจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเนี่ยทาง Ford เขาเชิญสื่อมวลชนรถยนต์นะครับของประเทศไทยเนี่ยไปทดสอบรถที่จังหวัดอะไรนะกาญจนบุรีมั้งจำไม่ผิดจำไม่ได้แล้วหลายปีแล้วนะครับก็ได้คุยกับทีมวิศวกรนะครับคนออสเตรเลียเนี่ยเขาก็บอกมาว่าเฮ้ยพอเป็น Next Gen เนี่ยมันจะมีการปรับหลายอย่าง และเรื่องช่วงล่างก็มันก็ดีขึ้นจริงนะครับแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากอ่ะผมเล่าหลายคลิปแล้วอันนี้คือ recap ให้อีกทีหนึ่งสำหรับคนที่แบบอาจจะยังไม่เคยดูผม ไปคุยกับคนออสเตรเลียมานะตามสไตล์การทำตลาดของคนยุโรปหรือคนอเมริกันหรืออะไรแบบเนี้ยเขาจะพูดตรงๆอยู่แล้วนะถ้าเป็นฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแบบว่าเฮ้ย เราปรับตรงนี้เพื่อแบบนี้ทั้งที่บางทีแล้วมันอาจจะไม่ใช่ผลดีลดต้นทุน แต่เขาจะพูดให้มันดูดีอ่ะแต่คนนะครับออสเตรเลียคนนี้เขาพูดเลยบอกว่า next gen รุ่นใหม่ เอาออปชันที่เป็นตัวฝากระโปรงเนี่ยที่เป็นโช้คอ่ะออกทุกรุ่นเลย ตัวท็อปก็ไม่มี เพราะอะไรเขาบอกว่าให้เหตุผลว่าส่วนใหญ่คนใช้รถเนี่ยนะครับคุณจะเปิดฝากระโปรงกี่รอบ เต็มที่อ่ะเสาร์อาทิตย์อ่ะเปิดทีนึงเติมที่ฉีดกระจกนะครับแค่นั้นเหลือก็ปิดแหละจะใส่โช้คมาทำไม เอาต้นทุนที่ใส่โช้คมาเนี่ยนะไปพัฒนาตัว part พัฒนาตัวชิ้นส่วนของเครื่องยนต์กับการเก็บเสียงที่มันดีขึ้นดีกว่าเขาพูดแบบนี้ เออมันแฟร์ดีนะ เออก็ชัดเจนอะนะครับก็ไม่ได้ว่าอะไรก็รู้สึกว่าเออเขาจริงใจดี นะครับแชร์ประมาณนี้อ่ะนี่คือภายในใต้ฝากระโปรงเขานะมีแผ่นกันความร้อนแล้วก็ห้องเครื่องเขาก็จะประมาณนี้ โดยสเปคของ Next Gen Ford Everest ตัว Sport เนี่ยก็แม้ว่าจะเป็น Special Edition ไม่ได้มีการ ตกแต่งหรือว่าปรับจูนเรื่องของ performance อะไรใหม่นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล Eco Blue 4 สูบแถวเรียงขนาด 2.0 ลิตรเทอร์โบเดี่ยว 170 แรงม้าที่ 3,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 405 นิวตันเมตรที่ 1,750 ถึง 2,500 รอบต่อนาที คันนี้เกียร์ออโต้ 6 สปีด ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน Terrain Management เนี่ยมีมาให้ประมาณหนึ่งนะ มี 4 โหมด มี Normal Eco โหมดลากจูง โหมดถนนลื่นนะครับ แล้วก็ช่วงล่างคันนี้ด้านหน้าเป็น Double Wishbone Coil Spring เหล็กกันโคลง ด้านหลังเป็นตัว Watt Link Coil Spring เหล็กกันโคลง ดิสเบรก4ล้อมีมาให้นะครับ ถือว่าโอเคนะ อัตราบริโภคน้ำมันเป็นยังไง อัตราเร่งเป็นยังไง เดี๋ยวผมไป POV ให้ดู จุดเติมน้ำฉีดกระจกหน้าอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็เปิดออกมา เติมได้เลย แล้วก็เช็คหน่อยตอนนี้เต็มอยู่ สม่ำเสมอเวลาเดินทางนะครับ ไอ้น้ำฉีดกระจกเนี่ยจำเป็นนะ บางทีไปโดนโคลนดีดใส่กระจกแล้วปัดอย่างเดียวน้ำหมดลืมเติมเนี่ยอันตรายมากนะครับ นี่คือตัวแบตเตอรี่ของเขา 12 โวลต์ นะ intake อยู่ฝั่งซ้าย แล้วก็เวลาจะเปิดนะฮะฝากระโปรงเนี่ยเปิดเสร็จปุ๊บดึงเหล็กออกมายันตรงนี้ แล้วก็ภายในห้องเครื่องก็จะประมาณนี้ ฟังเสียงปิดฝากระโปรงนะ 3 2 1 และนี่คือทั้งหมดของ Next Gen Ford Everest ตัว Sport นะ Special Edition นะครับที่ราคาค่าตัวเขาเนี่ย1,619,000 บาท ในมุมมองผมเนาะผมมองว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้อยากได้ Everest ตัวเทอร์โบคู่นะ170 แรงม้าโบเดี่ยว มันก็จี๊ดจ๊าดในการออกตัวประมาณหนึ่งแต่แค่ความเร็วหลังจากประมาณ 60ขึ้นไปอาจจะเริ่มไหลช้าๆลงหน่อยแล้ว แต่ช่วงออกตัวเนี่ยค่อนข้างจี๊ดจ๊าดเลย พวงมาลัยนะครับก็เป็นรถ PPV คันใหญ่ๆ ที่พวงมาลัยไม่หนักเลย ช่วงล่างปรับจูนมาใหม่ ผมว่านั่งได้สบายมากขึ้น ลดความดีดดิ้นน้อยลงเยอะเลย ถ้าเทียบกับ Everest ตัวเก่า หรือเทียบกับ PPV ในตลาด ผมว่านั่งดีเดินทางสบายเก็บเสียงใช้ได้ และเสียงดีเซลเนี่ยไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้น เวลากดคันเร่งเต็มจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้โขกดังมากนะครับแล้วก็ความเป็น Special Edition ผมว่าก็เท่นะ ตัวเลือกสีขาวแบบนี้ล้อดำผมว่าล้อจบเลย แล้วก็การตกแต่งนะเป็นสีแบบดำขาวสลับแบบเนี้ยจากโรงงานสำหรับในมุมมองผมนะคันนี้ซื้อไปติดฟิล์มเท่ๆนะครับรอบคันสักหนึ่งชุดของไฮคูเนาะแล้วก็เปลี่ยนยางใหม่เป็น AT จบเลย เพราะผมไม่ได้มีปัญหาในการที่แบบขับบนคอนกรีตแล้วเสียงยางมันหอน เอาความเท่ไว้ก่อน หรือคุณจะเล่น high terrain ก็ไม่ว่ากันแต่ผมมองว่าอาจจะไม่ต้องแต่งอะไรแล้วแหละ พอเขาเอาตัว Sport Pack B เนี่ยมาแต่งคันเนี่ยมันเลยได้ออปชันต่างๆ ครบเลย กล้องรอบคัน Adaptive Cruise Control Lane Keeping Blind Spot ให้มาหมดแล้ว นะครับที่เหลือก็อยู่ที่ว่าคุณอยากจะไปแต่งอะไรเพิ่ม ติด rack ตรงหลังคาอะไรเพิ่มแล้วแต่นะครับถ้าเทียบกันในตลาดประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยอยากได้เต็มคุณเก็บเงินเพิ่มไปแบบ1.9 ล้านหรือ2ล้าน2คุณไปเล่นเอเวอเรสต์ตัวWildtrak ที่มันจะแต่งแบบเท่มาเลยหรือนะคุณจะไปเล่นตัวใหญ่เลยนะ เครื่อง Ford Diesel V6 เนี่ยน่าสนใจมากนะฮะเงียบแรงแบบเนียนๆ และออปชั่นโคตรเต็มเลย แต่ราคา2ล้าน2ไงก็หลักๆประมาณนี้คลิปที่แล้วนะครับผมพาไปเทียบชัดมาแล้ว ระหว่างคันนี้ Next Gen Ford Everest ตัว Sport Special Edition 1,619,000 บาท แล้วก็รถที่กำลังเป็นกระแสนะครับ GWM Tank 500 ตัว Diesel Ultra Black Warrior ราคาพิเศษของเขาเนี่ย500 คันแรกเนี่ยคือ 1,629,000 บาท แพงกว่าคันนี้หมื่นเดียว แต่นั่นคือราคาพิเศษนะ ราคาปกติเขา 1,729,000 บาทนะครับ ก็ลองดูไปเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ ก็ผมว่าหมัดต่อหมัดเนี่ยชนกันแบบโอ้โหสมน้ำสมเนื้อมาก เท่ทั้งคู่ ดีแตกต่างกันทั้งคู่นะครับ ก็ไปลองดูกันได้ และคลิปนี้คือการเจาะลึกคันนี้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ